See. You ย่าเป็นคนช่างเลือกค่ะกว่าจะเลือกได้แต่ละอย่างโอ้ oh, ศึสษาเยอะมากยิ่งถ้าเป็นเรื่องดูแลผิวเนี่ยนะคะมันต้อง the best ค่ะนี่ไงคะ the best ของย่าย่าดื่มมานาคอลลาเจน ยาดื่มทุกเช้านาโนโคอลลเจนตเไตรเพปไทด์นวัตกรรมอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นด้วยความร่วมมือกับอาซาฮีเจ้าของลิขสิทธิ์นวัตกรรมแบรนด์อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นมานาจึงได้คิดค้นสูตรเฉพาะให้เหมาะกับผิวของคนไทย Ze โรชูเศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาลไม่มีสีไม่มีเปลี่ยนคาวใสดื่มง่ายกินกับอะไรก็ได้ดูดซึมได้ดีกว่า55เท่าเห็นผลลัพธ์ได้เร็วกว่าผิวก็จะใสเด้งแบบย่างไงคะ เรื่องผิวย่าดื่มมานาคอลลาเจน